ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
การเลือกสีทาประตูไม้จะต้องพิจารณาวัสดุเป็นหลัก สำหรับประตูไม้จริง แม้จะมีความแข็งแรงทนทาน แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องความชื้น รวมถึงแมลง พวกมด ปลวกกัดแทะ การเลือกสีทาประตูไม้จริง จึงควรเลือกสีที่มีคุณสมบัติป้องกันเชื้อรา กันน้ำ และป้องกันแมลงกัดกิน หนึ่ง สีทาประตูไม้จริงแบบโปร่งแสง ผลิตภัณฑ์ทาสีประตูไม้แบบโปร่งแสง สีย้อมไม้ ที โอ เอ วูดสเตน เป็นสีย้อมไม้ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีไทเทเนียมนาโน ซึ่งมีคุณสมบัติป้องกันรังสี ยู วี ทำให้ฟิล์มสีทนทานต่อแสงแดด ไม่ซีดจาง ไม่ลอกล่อน และไม่แตกพ้องได้ง่าย นอกจากนี้ช่วยให้สีแห้งเร็วกว่าสีย้อมไม้ทั่วไปถึง ห้า เท่า ลดระยะเวลาในการทำงาน ทำให้งานเสร็จไวขึ้น ทั้งยังลดโอกาสฝุ่นเกาะที่ฟิล์มสี ทั้งนี้ สีย้อมไม้ ที โอ เอ วูดสเตน เหมาะสำหรับไม้จริง เพราะมีสารช่วยป้องกันแมลงการกัดกินเนื้อ ซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบชนิดด้าน ชนิดเงา และแบบชนิดกึ่งเงา สามารถใช้งานในงานทาสีวงกบไม้ ประตูไม้เชิงชาย หน้าจั่ว บ้าน และราวระเบียง เป็นต้น สอง สีทาประตูไม้จริงแบบทึบแสง ซุปเปอร์ชิลด์ ทิมเบอร์ชิลด์ ชนิดเนียน เป็นสีน้ำคุณภาพสูงที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้งานกับไม้โดยเฉพาะ สำหรับผู้ที่อยากจะทาสีประตูไม้เป็นสีใหม่เพื่อกลบลายไม้เดิม ซุปเปอร์ชิลด์ ทิมเบอร์ชิลด์ ชนิดเนียน มีคุณสมบัติในการยึดเกาะผิวที่ดีเยี่ยม ทำให้สีติดทน ไม่ซีดจาง และไม่เกิดปัญหาสีรอกร่อน สีผ่อง ที่สำคัญฟิล์มสียังทนต่อการกัดกร่อนนานถึง สิบห้า ปี นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติพิเศษ ในการทำความสะอาดตนเอง เมื่อโดนน้ำฝนชะล้าง พื้นผิวก็จะช่วยให้ผิวสะอาดมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถป้องกันเชื้อรา และการเกาะของตะไคร่น้ำได้อีกด้วย ต่อมาเลือกสีทาประตูไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์อย่างไร ให้ยึดเกาะผิวได้ดี สีติดทน ไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์เป็นประตูไม้สังเคราะห์ที่มีส่วนผสมหลายอย่าง แต่ส่วนใหญ่แล้วนิยมทำมาจากไฟเบอร์ซีเมนต์ ซึ่งมีความแข็งแรงทนทาน สีเหมือนไม้จริง นอกจากนี้ยังมีการเคลือบผิวเงาเพื่อความสวยงาม ดังนั้นจึงควรเลือกสีทาประตูที่สามารถยึดเกาะไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์ได้ดี หนึ่ง สีทาประตูไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์แบบโปร่งแสง ที โอ เอ สีย้อมไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์สูตรน้ำ ชนิดโปร่งแสง เป็นสีทาประตูไม้ที่สามารถยึดเกาะบนไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์ได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้ฝ้า ไม้ระแนง ไม้เชิงชาย และไม้รั้ว อีกทั้งยังมีฟิล์มสีที่ช่วยยืดหยุ่นสูง ทำให้สีไม่แตกและพองได้ง่าย ที่สำคัญยังมีคุณสมบัติในการป้องกันรังสี ยู วี ทำให้ประตูบ้านมีสีสดอยู่เสมอ ไม่ซีดจาง นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของสารที่ป้องกันเชื้อราและตะไคร่น้ำอีกด้วย สอง สีทาประตูไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์แบบทึบแสง ที โอ เอ สีย้อมไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์สูตรน้ำ ชนิดทึบแสงกึ่งเงา เป็นสีที่ผลิตจากอะคริลิกเรซินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับไม้แปรรูปหรือไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์ เพราะมีเนื้อสีที่ซึมลึกช่วยให้สีสามารถยึดเกาะกับพื้นผิวไม้สำเร็จรูปได้ดี นอกจากนี้ฟิล์มสียังทนต่อสภาพด่างจากพื้นผิวได้ดีอีกด้วย